ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนคาปา เครื่องเสียงนะครับ ยี่ห้อ saag นะครับ SAAG รุ่นในตำนานเสียงดีตัวนี้หุ้ม Kevlar เองครับผม ติดสวิตช์ใหม่ทำเอง วันนี้มาโมเปลี่ยนคาปาครับ ของเดิมมันอยู่ประมาณ 25 โวลต์ 4,700 ฟารัดครับผม เปลี่ยนไปเป็นตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ย ประมาณ 35 โวลต์ 10,000 ฟารัดนะครับผม เปลี่ยนใส่แผงวงจรนะครับผม และ modify การติดบลูทูธ 5.0 นะครับ ครับผม ตัวนี้ผมซื้อมือสองมาสภาพใหม่มาก ไม่เคยได้แกะได้ซ่อมนะครับผม วันนี้ผมก็เลยซ่อมเล่นซะเลย ครับผม ลองดูนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ